สำนักงานตำรวจแห่งชาติตอกย้ำความมุ่งมั่น เตรียมแถลงผลปราบสแกมเมอร์ ครั้งใหญ่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เตรียมแถลงผลปราบสแกมเมอร์ ครั้งใหญ่ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการเดินหน้าเชิงรุกปราบปรามสแกมเมอร์ทุกรูปแบบอย่างเต็มกำลัง วันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 พลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธีรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ในฐานะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เผยว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เตรียมแถลงผลปฏิบัติการปราบปรามสแกมเมอร์ครั้งใหญ่ในวันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2568 เวลา 10 นาฬิกา ณ สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดย นายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธาน ซึ่งจะมีการรวบรวมผลการดำเนินการจากทุกหน่วยทั่วประเทศ เพื่อตอกย้ำความมุ่งมั่นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในการเดินหน้า เชิงรุกปราบปรามสแกมเมอร์ทุกรูปแบบอย่างเต็มกำลังตามนโยบายรัฐบาล ที่ประกาศสงครามไซเบอร์สแกมปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ทุกประเภท โดยยกเป็นวาระแห่งชาติ พร้อมกันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เดินหน้าปฏิบัติการ Money Cash BACK อย่างต่อเนื่อง สามารถหยุดยั้งการโอนเงินติดตามเงินของผู้เสียหายคืนได้อย่างรวดเร็ว โดยได้รับการประสานงานอย่างมีประสิทธิภาพระหว่าง